หนักเอาเรื่องอาการ ไม่รู้จะรอดไหมนะ ปะกระดาษกัน สามัคคีคือพังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับเปิดคลิปที่บ้านพันดุงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ผมจะมาบูรณาการว่าวจุฬาไซส์แข่งของผมนะครับซึ่งเป็นตัวที่ผมรักมากซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เล่นมาหนึ่งปีเนื่องจากชำรุดนะครับแล้วก็ทุกครั้งหน้าหนาวก็ต้องมาที่นี่ครับบ้านพันดุงโคราชบ้านภรรยาของผมเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูเจ้าว่าวจุฬาสุดแสนน่ารักของผมที่ตอนนี้เนี่ยทรุดโทรมพอสมควรนะครับ จุฬาตัวนี้ถูกเก็บอยู่ในโกดังนะครับ เรียกว่าเป็นที่เก็บของของบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าสภาพตอนนี้เป็นเช่นไรเนาะ มาละนี่ ซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ครับโดยมีว่าวอีลุ่มของผมเนี่ยขวางอยู่นะ โอ้โห หนักเอาเรื่องอาการ เนี่ยหนักเอาเรื่องเลย คอหัก กระดาษขาด ปีกหลุดเนาะ โอเคซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเอาออกไปดูข้างนอกดีกว่าจะได้เห็นชัดๆว่า เราจะซ่อมไหวไหมนะ ไปโอเค โอ้พระเจ้า รักในการเล่นนะครับแต่ความสามารถหรือฝีมือเราอาจจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกไปข้างนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวดูกันข้างนอกดีกว่านะครับ โหยับเยินมากๆครับ มาดูกันชัดๆนะนี่ ปีกเนี่ยตรงนี้แก้ง่ายครับเดี๋ยวเราดึงเข้าหากันนะครับ ส่วนหัวนี่เป็นไง หัวนี่เดี๋ยวเราต้อง อะไรไง ต่อเชื่อม เดี๋ยวหาวิธีต่อเชื่อมนิดนึงนะครับ คอหักอันนี้ผมพลาดเองครับผมเล่นไม่เก่งเล่นไม่เป็นแล้วกัน แต่รักในการเล่นฝั่งนี้ก็โอเค ประมาณนึงอันนี้หนักหน่อยครับ นี่เดี๋ยวต้องซ่อมตรงนี้ แล้วก็ปะกระดาษบางส่วนอาจจะไม่ทำทั้งหมดก็ เรียกว่า น่าจะยังพอ ซ่อมได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองดูนะครับยากเหมือนกันยากเหมือนกัน แต่ก็ท้าทายดีอันนี้ผมก็ครั้งนี้ก็ซ่อมไปแล้วนะครับทำเองดึงแบบไม่ได้สวยอะไรแต่ก็ เอาเป็นว่าพอที่จะลุยได้ก็ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นเช่นไรนะครับ ไปดูไปครับ โอเค โอ้ ไม่รู้จะรอดไหมนะ เดี๋ยวจะซ่อมไปแบบแบบ บ้านๆที่เราพอ จะ เขาเรียกไงเดี๋ยวพอจะทำได้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเองก็จริงๆกับวงการจุฬาปักเป้าเนี่ยก็เป็นแค่ผู้บริโภคแล้วก็ ผู้ที่มีความสนใจแล้วกันนะครับแต่ว่าความสามารถในการทำอะไรพวกนี้ ไม่ได้แต่ถ้าเป็นพวกอีลุ่มบ้านๆกระดาษแก้วเนี่ย ก็พอได้อยู่ครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยมา กอบกู้เจ้า จุฬาตัวนี้นะครับผมเตรียมกระดาษตัว เขาเรียกกระดาษกระดาษสากระดาษอะไรเนี่ยมามาด้วยนะครับ มาจากกรุงเทพสั่งไว้ไว้ปะ แต่ว่าผมดูแล้วผมไม่น่าจะทำเขาเรียกเต็มรูปแบบได้ อาจจะเอาแค่ พอให้มันเป็นทรงแล้วก็ มา บ้านอีสานทั้งทีก็เดี๋ยวโซโล่เลย เดี๋ยวเราเตรียมทำตัว เขาเรียกตัวดามคอนะครับ ใช้ พี วี ซี นี่ เราเจอ พี วี ซี ไซส์สูสี ลงนิดหั่นให้กัน ตัวนี้จะจะแข็งก็ปอกเดิมปอกเดิมเนี่ย รู้สึกจะแตกแล้วเดี๋ยวใช้ตัวเนี้ย แทนเลยดามที่คอ
ถ้าไม่ขึ้นก็โทษอันนี้แหละ
อ่าถ้าไม่แข็งก็โทษ พี วี ซี เนี่ย หนักหน่อยแต่ชัวร์ครับเพราะว่าเพราะถ้าดามไม่ดีหัวมันต้านลมมากเดี๋ยวมันหักได้ตัวนี้แข็งดีแน่นอน เรียบร้อย ซ่อมปีกก่อน ทำปีกให้มันประ
กินคล่องอย่างเดียว
ผูกปีกประกบ รับประกันว่าเหนียวแน่นหนึบมั้ง
มั้ง
<laughs> มั้ง ทำแบบบ้านๆไปนี่ เอาลงว่า นี่ได้ลุงนิดมาช่วยครับ ลุยกันต่อ ขึ้นไหมเดี๋ยวซ่อมหัวนะ นี่อันดับแรกนี่แทงเข้านี้ลุงนิดต้องเอาข้างบน นี่เข้านี้มันทางทางทางแคบ อ่าต้องไปก่อนอ่าใช่ถ้าต้องหลวมต้องหลวม
หลวมนะ
หลวมเพื่อชนอ่า นะเดี๋ยวกันนะอ่ะ กดกดให้ตรง
นี่มันหลวมใช่ไหม
นี่อ่านี่นี่หลวมอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้เลย
เนี่ยมันอันนี้มันโผล่มาใช่ไหม
ใช่
แต่ทีนี้มันมันไม่ไป
สมมติสมมติอย่างนี้นะ อ่าแล้วช่วยกันช่วยกัน อืดอ่าดูดอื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 ดตรงแล้วตรงแล้วนี่ไงอืด อืดอืดอืดอ่านะ อ่า ไหวไหมเนี่ยเข้าไปนิดเองเนอะ
เอ้า
โอเค
นั่น
เปียะ
แข็งปิ๊กเลย
เปียะแล้วเดี๋ยวหยดกาว
ที่ว่า ที่ว่าจะหยอดกาวหยอด
อ่า โอ้ย
น้ำเลยดีกว่าครับ
ไอหัวมันทำยากกันนะ
อยากที่แทบคือว่าจะแล้วมันจะได้รู้ มาถึงแล้วเว้ยว่าจะถามอยู่เปิดเองเว้ย
อ่า นี่
กว่าที่เขามาเขาจะเปิดเองเลย
มาโลดล่ะ
อืม
โอเค
ว่าจะถามอยู่ว่ารถมาถึงไหนแล้ว
ใส่กาว
ดวงนี้รถไม่หยอดนี่ หยอดด้านเดียวนะ
นี่ ซ่อมปีกด้วยพุก ตามมา นี่อันนี้ง่ายหน่อยอันนี้ง่ายหน่อย นี่ง่ายหน่อย
อันนี้มัน
เหมือนเดิม
ไม่
แทงขึ้นบน นี่
แข็งร่างของเด็ก
ได้ล้างก่อนก็ได้ ปึ๊บเข้าไป แต่เนี้ย ปอกอาจจะหลวมไปหน่อย ปอกจะหลวมไปหน่อย พอได้ไหม
ได้แต่การแข็ง
อาจจะยังเบี้ยวๆเนาะ
แข็งแรงการแข็งแรงไม่แข็ง
โน้ตคิดว่าปอกมันน่าจะเล็กไปหน่อยนะ ใช่ไหม
ไป
พุกชุดนี้เล็กไปดามไม่ได้ต้องไอ้นี่ เนสกาแฟ เอาจะได้กินไหมเนี่ย
เอ้ายังไม่ได้เปิดซ้ำ
เนี่ย
เห็นอยู่ตรงไหนนอกกระป๋อง
ยาวกระป๋องนี่ แทนพุก ซ่อมปีกกันครับ เรียบร้อย ผ่ากระป๋องเนสกาแฟทำดามปีกครับ เมื่อกี้นี้พุกมันสั้นไป สั้นไปทำให้ปีกมันโค้งไม่สวย ไม่ได้โฆษณานะฮะแต่ว่า เนสกาแฟสดชื่น ตัดก่อน เดี๋ยวเราเข้าโลเลย เรียบร้อยได้แผ่นแล้วเนี่ยเขาโชว์หน่อย นี่ในแผ่นเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็มาเริ่มต้นตรงนี้ ทำเกลียวนะครับโอเค เข้าเกลียวก่อน ม้วนหลอดม้วนหลอด ม้วนหลอดทำทรงครับ ไอ้ดามยาวเนี่ยปีกถ้าได้ปีกหักเนี่ยถ้าได้ตัวดามแข็งและยาวหน่อยทรงมันจะได้นะครับ มาดูกันว่าจะสำเร็จไหมนะ
ให้เอาไม้เป็นแผ่นมาไม้ ขาดขาดมา
นี่เล็กนะ นี่เล็กแล้วนะ เล็กทั้งคู่แล้วนะ
เออ
แต่ว่าต้องลองก่อนว่า
มันจะได้ไหม
มันจะได้ไหมนี่
เออเออ
นี่เล็กแล้วเนี่ยอ่ะทดลองดิ
ปล่อยโน้ตปล่อยเถอะ
อ่ะไปนะ
เอาเอาครั้งนี้มาไว้ครั้งนี้ก็ได้
อ่า แต่เดี๋ยวทำเล็กได้อีกถ้าถ้าได้แล้วเราตัดเอาเท่าที่เราจะเอาพอ
พอไหมล่ะนี่ก็จะได้ตัด
แข็งไหมตรงนี้ ว่าแข็งไหมล่ะแข็งนะ แข็งก็ยอม เฮ้ย <laughs> ใช่อันนี้นี่ นี่ เอาวะแข็งแล้วก็ต้องเอาแล้ว ตีปอกเสร็จแล้ว เดี๋ยว หยอดกาวตาช้างซะหน่อย เอาให้อยู่ให้แน่นไปเลย นี่
รู้ว่ามองไม่เห็นมันไหลออก
อ่าเอียงนิดนึง นี่เราหยอดกาวแล้วนะครับ นี่เห็นยังออกเต็มเต็ม ปอกกาแฟเนสนะ พันด้วยเอ่อ อะไรอะ
พันธาเทป
เทปพันสายไฟสีดำ เพิ่มความยาว เรียกว่า แจ๋วเลย
ที่จริง ถ้าหาไม่ได้จริงๆเนี่ยเอาผ้าเทปพันน้ำเก่าเนี่ยก็ยัง
สวยๆเลยนะครับ
ใช้ได้อยู่
รอแห้งนิดนึง คราวนี้ก็ สบายละ เดี๋ยวตอนนี้เรารอให้การดามของเราเนี่ยที่หัวแล้วก็ที่ปีกแห้งนะครับตอนนี้เราซ่อมสามจุดและไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวปลายปีกที่เกิดปัญหาตรงนี้แล้วก็ดามปีกที่หักนะครับแล้วก็ซ่อมหัวเดี๋ยวพอแห้งปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราระหว่างรอแห้งเดี๋ยวผมจะตัดกระดาษในส่วนของที่ตามปีกตามอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่มันขาดขาดอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราตัดออกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมปะ บ่ายนี้ ต้องลองจุฬาอมตะของผม เจอกันไปต่อ
วิ่งเข้าไปได้
โอเคตัดแล้วนะ นี่
ในกลางก็ไม่มีร่มอยู่เลย
เอา
ร่มอยู่ห่างไกลโอ้ โรนก็โรน
เตรียมกระดาษมาแล้วเดี๋ยวเราพร้อมลุย แล้วก็
โอ้ ลุงไม่ได้รดน้ำพักเลย
นี่ มาต่อนี่ ขั้นตอนไม่ซับซ้อนครับทำแบบรีบๆคุณลุงนิดบอกว่าจริงๆต้องแช่น้ำนะ ให้มันเปื่อยเหลือแต่โครงถูกต้องครับแต่โน้ตไม่ทำครับ <laughs> โน้ตเน้นเร็วครับวันนี้
แต่กลัวมันเวลาเราติดของใหม่มัน
อ่า เป็นไงบ้างอุ้ยเกือบโดนเชือกโอเคดียังรอดอยู่
เป็น
เอาละ อ่ะ เดี๋ยวเราแปะกระดาษใหม่ได้ สร้างลำตัวให้ว่างก่อนนะครับ จริงหัวเนี้ยขั้นตอนทำยากพอสมควรแต่ว่า เราก็เขาเรียกไง อะแดปดัดแปลงตามสภาพ ตามความสามารถที่มีแล้วกัน ครูว่าวก็อย่าว่ากันนะครับอันนี้ก็ ผู้สืบสาน ตำนานแบบชาวบ้านชาวบ้าน ท่อ พี วี ซี เทปดำ เดี๋ยวมาดูบ่ายนี้ขึ้นไม่ขึ้น ผมว่าขึ้น ระวังนิ้วครับ แน่นอน ความสวยอาจจะไม่มี
นั่นแหละ
แต่ความดีก็ไม่มีเหมือนกัน อุ้ย สวยแล้ว อ่า ถือว่าได้ ถือว่าได้
เอาปากกาหยอดหน่อย
นี่ส่วนผสม รู้เรื่องครับรู้เรื่อง
จะรู้
อุ้ย นี่ถ้าตั้งใจก็ลอกได้นะ หยอดกาวต่อ ไป นัด
ดึง
นัดหลานนักเตะหมอนทองยูไนเต็ดไว้ตอนบ่าย เราก็ต้องเร่งมือกันนิดนึง ลมอีสานครับ มาอีสานก็ต้องเล่นว่าวลมอีสาน
มัด
แต่บังเอิญว่าวที่เล่นเป็นว่าวภาคกลาง แต่ก็บ่เป็นอย่างดอก ว่าวคือกัน
นี่ครับ
เอ้ย อ่ะโชว์นิดนึงก่อนว่าตอนนี้ ตอนนี้ว่าวเราประมาณนี้ ว่าวเราประมาณนี้ เราซ่อมมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ขากบยังดีอยู่ เดี๋ยวซ่อมปีกฝั่งนี้ ซ่อมปีกฝั่งนี้ แล้วก็ซ่อมหัว ตอนนี้ดามอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะปะกระดาษ แบบแรกเรากลับที่เดิมก่อน ปึ๊บ ให้เพื่อนๆเห็นแล้วประมาณนี้ เดี๋ยวโชว์กระดาษนิดนึง กระดาษที่ใช้ปีลึกเหมือนกัน หอหนังสือพิมพ์ตั้งแต่วันแรกที่ได้ว่าวจุฬาตัวนี้มานะครับ นี่คือกระดาษที่ยังเหลืออยู่ที่ยังใช้อยู่นะครับ แล้วก็ โชว์ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวก็แปะกระดาษกันครับ มี มีลายสกปรกนิดหน่อย ไป เดี๋ยวเราไปปะกระดาษกัน นี่ ทรงสวย ทรงสวย
เด็กโน้ตไม่มีงานทำ
นาโรดลงจากรถมาก็มาช่วยเลยฮะ
นี่ไงปีวัดดีปีใหม่เคยติดก็ไม่ได้ติดไง
นี่ นี่
เออ
พร้อม วาร์ปก็ให้ พร้อมปะแล้ว
พวกนี้ว่าง
ลุย สามัคคีคือพังครับ
พลังไม่มี
สามัคคีคือพัง
พลังไม่มี
เรารู้เลยครับ เอารู้แล้วนี่
รู้แล้ว
<laughs> เฮ้ยสวย
จบแล้ว
สำเร็จนี่ โอ้โห เอาเรื่อง
นี่
ได้ เดี๋ยวเราค่อยเก็บ ปล่อยแห้งก่อน โอเค เสร็จงานปีก เสร็จแล้วสิ นี่ไง โอ้โห รวมแรงร่วมใจกันนะฮะ ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะ
เดี๋ยวรอแห้งก่อนนะ แล้วมาดูกันว่า จะขึ้นท้องฟ้าได้หรือไม่อย่างไร กับจุฬาอมตะนครตัวนี้ที่บ้านพันดุงครับ ได้เวลา นำว่าวจุฬา ที่เราซ่อมไปเมื่อวานนะครับ ออกสู่ท้องฟ้าแล้ววันนี้ จริงๆลมไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า เวลาเรามีจำกัดแล้ว เราต้องเอาหน่อยไป เดี๋ยวเราจะเอาเจ้า จุฬาอมตะของเราเนี่ย ไปขึ้นสู่ท้องฟ้าที่ท้องนาบ้านพันดุงโคราชบ้านเราครับ ไป ตามมาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถขนฝันกัน ทีมงานเราก็มีพ่อแม่ลูกกันแค่นี้นะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูก่อน นี่เราซ่อมจนเสร็จแล้ว ดูเต็มตัวเลยนะ เป็นไง นี่ด้านหน้า นี่ด้านหลัง จนเสร็จแล้ว โอเคไหมครับ ตามนี้ไอ้อ้าวขึ้นรถ นี่เราได้สมาชิก หนุ่มน้อยสองคนมาช่วยแล้ว ไป อ่า อ่าน่าใช่ครับ ไป ประคองไว้ พอใจนั่งหน้ากับแม่ อ่า เราพิงพิงว่าวไปกับนี่ก่อน นั่งก่อนเออเอาเอาหางมานี่ อ่าใช่ ใช่ใช่มานั้นโอเค แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเตรียมเชือกแป๊บนึง ไปลองขึ้นกันแล้วว่าวมันหักมาแล้วเราค่อยๆซ่อมมันระวังระวังโดนขานี่นะ โอเค ได้สมาชิกมาช่วยกันขึ้นรถเลย
อ่าแล้วมดต้องไปไหม
ไป
เออนี่หนูอ่ะ
ไปได้ชาวแก๊งมาช่วยส่งว่าวแล้วมาลุ้นกันขึ้นไม่ขึ้น โอ้โห มาซื้อหนมเหรอ จังหวะเดินเล่นเหรอ ไปกันไปกันแป๊บเดียว ไปลุยกันครับไหนนี่ ชื่ออะไรชื่ออะไร
โคครับ
อ่ะ
พี่ตะวันครับ
ตะวันไปลุยกันครับพวกเรา ถึงสนามแล้วลมไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องเอาอ่ะเพราะที่เราได้น้องๆมาช่วยแล้ว รอลมนิดเดียวเดี๋ยวลุยเลยครับ เฮ้ย ยังไงเนาะ ไม่อะไรไม่ต้องอ่ะ แสบแน่ เอาละเฮ้ยมีเว้ยมีนิดๆไป let's go น้องๆน่ารักครับมาช่วยเหลือกัน เดี๋ยวเราจะ เอาขึ้นฟ้า เดี๋ยวตามไปดูตรงว่าวนะฮะว่ามันขึ้นสวยยังไงนะฮะ เต็มตัว ลมมาแล้ว หมดพร้อม เอา <laughs> ว่าวเอียงขึ้นไม่ได้แล้ว เรื่องของเรื่องคือซ่อมแล้วมันหนักฝั่งนั้นเกินไปแล้วไง มันไม่ไหวแล้ว ยอมยอม
ไม่รู้ด้วย
ใช่แล้วและอย่างนึกว่าพอถ่วงไปถ่วงมาตรงนี้มันหนักไปหมดแล้ว
มันต้องต้อง
นี่หักเพิ่มแล้วใช่
นี่ไม่รู้
แล้วลมมีด้วยนะ
มึงไม่มาตอน
เหรอ
มาวิ่ง
เฮ้ยเราขึ้นไม่ได้แล้วเรายอมแล้วไปโอเค
ยอมอุ้ย
ฮะเดี๋ยวพี่ถืออย่างนี้กลับ
เย็นดัก
ไปไม่รอดครับผม ปะสำเร็จแต่เอียงซ้าย แต่ก็ดื้อไงอยากเล่น น้องเลย
ทำ
เดาะซะแล้ว
ซ่อมก่อนค่อยมาวิ่ง
ใช่ค่อยซ่อมเดี๋ยวค่อยมาใหม่
โอ้ดันลมพูดอะไรไง
เอา ทุกคนหยุดอยู่กับที่
นี่
ไปไป เฮ้ยได้ว่ะโหไม่กินหลังตั้งแต่แรกวะ
ดีแหละ เราเงียบเลย
ตายสนิท
ตายสนิทเลย